ทอครับ ทอสกูตเตอร์ ฮะ ทอที่ขี่สกูตเตอร์เหรอ Minecraft แต่เขียนว่า My Space เหมือน skeleton นะ ใช่ไหมผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็น skeleton แหม <laughs> แบทแมนมึงมาสวานเลย ใช่เหรอ แบทแมนน่ารักสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะกับของเล่นที่คุณไม่คิดว่ามีอยู่จริง สมมุติว่าวันนี้เราเดินเข้าไปในร้านขายของเล่นเจอของพวกนี้คุณจะหยิบชิ้นไหนไปบ้างฝากคอมเมนต์กันด้วยนะตอนท้ายไปดูดีกว่า Transformer ว้าว นี่มึงไม่มีภาพความเป็นรถเลยนะแค่มึงวิ่งอะมึง transform แปลกๆว่ะ T-Rex ที่ถือปืนเย็ดเข้เหมือนพวกแก๊งสเตอร์ แต่งตัวแบบเด็ก street street สตังไม่สมประกอบ ตาสีแดงด้วยมึงเป็น Terminator แน่นอน Transformer อีกอันหนึ่งเวอร์ชั่นเครื่องบินว่ะ Space Visitor มันเหมือนซูเปอร์แมนนะ แต่แม่งไม่ใช่ น่าเกลียดมากมึง ออกมาทรงนี้ได้ไงวะเอาไปให้เด็กเด็กน่าจะผวานี่น่าจะเป็นของเล่นแนวแบบตัดต่อตัว เอาหลาย ๆ ชิ้นมาประกอบกันบาร์บี้เหรอ เขียนว่าอะไรโคอี้ทำไมตาเธอต่ำขนาดนี้ น่าจะมีปัญหาด้านการสกรีนที่โรงงานนะ ตอนสั่งซื้อบอกตัวละ ห้า บาท flash sale พอส่งมาจริงนี่แม่ไอพวกตาต่ำก็งี้แหละ <laughs> ผมหมายถึงดวงตามันต่ำนะโทมัส the Transformer แต่ผมว่าเจ๋งนะครับ ถ้าโทมัสแม่งแปลงร่างได้ อันนี้พอถูไถไปผมผมจะเลือกอันนี้ ถ้าเกิดว่ามันถูกจริงนะ เพราะว่าอันนี้ครับฝากใส่ถุงให้ผมด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้ที่อยู่ใน Star Wars ใช่ปะมันคือ อี ที นี่หว่า แล้วตุ๊กตาแบบนี้ตัวสีทองเนี่ยผมเอามาจุดธูปบูชาได้เลยนะ น่าจะเป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับเงินทองนะครับแลมโบ้แต่เขาเขียนว่า Avenger Man เดี๋ยวนี้มันแลมโบ้นะเว้ยฮ่าพอได้อยู่ เอามาให้เด็กแบบกุ้งกิ้งไม่รู้เรื่องเล่นน่ะ Peppa Pig อู้มึงน่าเกลียดมาก อย่าหาทำนะครับ ผมบอกเลย มึงทำตัวจริงออกมาแบบนี้ ไม่บอกอ่ะ ผมคิดว่าเป็นชะมดตัวสีน้ำตาลอีกนิดนึงนะ ไม่ใช่ Peppa Pig ที่เรารู้จักอะน่ากลัว อะไรวะน่าน่าจะเป็นตัวที่เลียนแบบ ใช่ มันมีหลายตัวมาก ข้างๆเนี่ยผมเข้าใจได้ มีกัปตันอเมริกาที่รูปทรงไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ข้างขวาก็เป็นสไปเดอร์แมนที่แปลกๆนะครับ แต่มันแถมหัวตัวประหลาดมาสองตัวเว้ย ซึ่งที่ผมงง แล้วดูภาพประกอบด้านบนนี่ ผมเห็นไอ้หน้าเขียวๆซ้ายบนเนี่ย น่าจะเป็นหน้ากากเทวดาใช่ไหมนี่มันร้านของเล่นเถื่อนหรือไงวะเนี่ย เดี๋ยวกูจะแจ้งตำรวจจับไว้หมด เอลซ่ากับอันนาผมว่าน้องน่าจะเด็กไปนิดนึงนะ <laughs> เด็กเกินแต่งตัวแล้วหน้ามันเหมือนกันมาก เปลี่ยนแค่ชุดอย่างเดียว Snow Snower อ๋อ เป็นมนุษย์หิมะ แต่งตัวแบบนี้ดูก็รู้นะครับ ว่ามาจากเรื่องอะไร ครอบครัวซิมสันสุดแสนน่ากลัว รู้สึกว่าครอบครัวนี้จะมีความสุขมากเลยนะ เพราะลักษณะจากการยิ้มแล้วแบบ <laughs> สนุกจริงเลย ตามึงใหญ่มาก เหมือนลูกชิ้นปิ้งอะลูกปิงปองเปล่า ไม่ได้เลียนแบบอะไรครับ ชื่อ Terminate Terminate ไม่ใช่ Terminator นะ จะเป็นหุ่นยนต์อยู่ข้างใน พอได้นะ อันนี้ผมเอานะครับ สวยอยู่สวยสวยกล้ามใหญ่ด้วย รายละเอียดกล้ามชัด แหม <laughs> แบทแมนมึงมาสวานเลย ใช่เหรอ แบทแมนน่ารัก ในเมืองก็อตแทมต้องการสิ่งที่พวกมันกลัว ใช่ และฉันคือแบทแมนทาดา <laughs> ออกมาในโจ๊กเกอร์ขำปกติไม่ได้นะครับ ต้องขำแบบโอ้ย แบทแมน แบทแมน ไอ้เหี้ยมาริโอ มาริโอ ลุยจิ ลุยจิ It's me Mario ผมว่ามาริโอโกนหนวดก็น่าตาดี <laughs> หนวดโล่งเลย จริงๆมันทาสีทับหนวดครับ อันนี้ผมไม่เอาอ่ะ มันน่าเกลียดเกิน นี่ไม่ใช่ duck แต่นี่คือ drag เอาแค่ duck พี่ยังพิมพ์ให้ผมไม่ได้ ผมจะเอาไปใช้ยังไงวะนี่มันคือ drag โห นี่กูอยู่ในโลกไหนเนี่ยทุกคน คือนี่คือ Star Wars นะครับ แต่มีบัซไลท์เยียร์ตรงกลาง แต่ละตัวเหมือน Transformer คุณซื้อแฟรนไชส์เดียว คุณได้ถึงสี่แฟรนไชส์นะครับ หลายเรื่องมากที่ผสมกันอยู่ในกล่องของเล่นกล่องนี้ สุดยอด เอาอีกแล้วไอ้นี่ต่อเลยทุกคน The New Big Six Hero ตรงกลางเป็นโอลาฟ ข้างๆเป็นเหมือน Transformer มันผสมกันหลายเรื่องมากว่ากล้าทำนะ กล้าทำหัวกล้าเล่น เพราะว่ากล่องนี้ครับ แปลกดีผมชอบ Minecraft แต่เขียนว่า MySpace เหมือน Skeleton นะ ใช่ไหมผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็น Skeleton ก็ทำไมหัวมันเป็นอย่างเงี้ยงงๆอยู่นะ แต่ว่าพอได้อยู่ พอเข้าใจได้ RoboCop สอง มึงใส่หมวกไม่ตรงเลย คือจริงๆมันอาจจะทำเป็นหมวกเว้ยทุกคน RoboCop มันสามารถเปิดหน้าออกมาอย่างนี้ได้ ผมกำลังนึกอยู่นะว่า RoboCop หน้าตาเป็นยังไงวะ แต่นี่มันเหมือนทหารที่สวมหมวกไม่เต็มใบ หน้าตาทุเรศมากซูเปอร์แมนแต่กล่องเขียน Avenger แล้วก็มีหัวมาให้เปลี่ยนด้วย เพราะมันเขียน Age of Ultron เชื่อผมปวดหัวว่ะ ผมปวดหัวว่ะปิกาจูชาวเลเก้ว่ะ เอาเรื่องว่ะ แม่สายเขียวแน่นอนดูจากทรงแล้ว Just Mere Can No Problem คืออะไร Space Friend เพื่อนจาก Space อันนี้มันตัว อี ที ใช่ไหม ก็เหมือนอยู่นะ ใช้ได้แต่มันแค่เปลี่ยนชื่อ อันนี้ <laughs> Sense of Right อะไรสักอย่างครับผม มีคาและซูเปอร์แมน แบทแมน สไปเดอร์แมน แล้ว <laughs> กูสงสารเช็คมากเลย มึงไม่น่ามาอยู่ตรงนี้ได้อะเฮ้ยทุกคนเหยียดผิวสาดจริงๆตัวนี้จะเป็นผิวสีเข้มใช่ป่ะ จากเรื่อง Toy Story นี่มึงผิวขาวมาเลย เชี่ย ยังเหยียดอะ Ghostbuster ผมว่ามันเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ที่เขาแต่งตัวไม่ดีพอ เหมือนตุ๊กตาเด็กอะหน้าเด็กมาก ทอครับ ทอสกูตเตอร์ ฮะ ทอที่ขี่สกูตเตอร์เหรอ ที่พี่ไม่ให้เกียรติเทพเจ้าสายฟ้าขนาดว่าเขาต้องไปนั่งขับสกูตเตอร์ เขาบินได้นะครับ ไปตั้งได้เท่อ่า ร้านพวกคลาสสิกอะไรเงี้ย มีกิมมิกนะ อันนี้ผมเอา ผมชอบ มันฮาดี Galaxy Cop ครับผม ไม่ได้เลียนแบบอะไรเลยนะ แต่คล้ายๆ Star Wars แค่นั้นเอง <laughs> เฮ้ย นี่กูกำลังดูอะไรอยู่เนี่ย แต่งตัวเหมือน Wonder Woman แต่ก็คล้ายๆชุดมวยปล้ำ แต่มันไม่ได้ใส่เกงในด้วยนี่นา ไม่มีอะไรเข้ากันสักอย่างในชุดนี้ มึงเหมือนมึงจะไปเที่ยว เหมือนจะไปเล่นมวยปล้ำ และขาก็คล้ายๆจะเป็นชุดอวกาศ แต่ก็ไม่ใช่ เป้าก็ขาด เราจะต้องมาแต่งสีเองเพิ่ม มึงคิดว่ากูว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ฮัลโหล เชี่ย อันนี้เอา อันนี้ซื้อ <laughs> โอ้เท่อะมันเป็นนักมวยปล้ำด้วยเหรอ มาจากเรื่องอะไรเนี่ยฮะ แบทแมนที่ไม่น่ากลัวเลย จะมีใครที่กลัวแบทแมนไหม มันไม่ได้ชื่อแบทแมน มันอ่านว่าแบตติชิค่า แบตติชิค่า น่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยนะ คู่แข่งเกมบอย ด็อกเตอร์บอย เป็นศาสตราจารย์บอยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าว่าคุณทำมาเพื่ออะไร แต่ถ้ากล้าทำขนาดนี้ผมก็กล้าจะเล่นนะ มีแผ่นเกมให้ด้วย แผ่นเดียวใช้ตลอดชีพ <laughs> หน้าวิลสมิธใช่ไหมเนี่ย ผสมกับโยดาครับ ไม่ใช่ Star Wars มาเลียนแบบ Star Wars นะครับ กูว่าอันนี้แปลกๆนะ <laughs> ซูเปอร์แมนครับผม แต่ปากซูเปอร์แมนแบบอ้าอยู่ มันคุ้นๆ เหมือนเห็นแบบในร้านผู้ใหญ่ที่เป็นตุ๊กตาเป่าลมให้มันตัวใหญ่ขึ้น มึงอ้าปากเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจดาร์ธเวเดอร์ โอ้โห เชี่ยกูจะบ้าตายแล้วไอเนี้ยอาจจะซื้อไปเผา ให้เกียรติตัวร้ายด้วย ดาร์ธเวเดอร์มึงขาวจั่วขนาดนี้มาเลยอะไม่เอาสิ อันนี้เท่สุด เป็น Titanic Bot ก็คือเรือไททานิกที่แปลงร่างได้ แม่ หมดการล่มของเรืออีกต่อไป เราสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์และพาคุณออกไปจากที่นี่ได้ แล้วเราก็จะไม่มีหนังไททานิกดู กูกำลังดูหนัง Transformer เวอร์ชันไททานิกอยู่ เราเดินทางมาถึงสิ้นสุดร้านแล้ว คุณได้อะไรใส่กระเป๋ากันมาบ้าง ฝากคอมเมนต์ที่ด้านล่าง กดไลค์กับคลิปนี้ด้วยกับของเล่นที่คุณคิดว่าแปลก ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ ไว้ดูกันใหม่ในคลิปหน้าๆ ฝากกด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ รักทุกคนเหมือนเดิม ไปแต่มานะครับ